มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์สื่อก่อนเกมที่จะเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันจันทร์นี้ อัปเดตอาการแข้งที่ไปรับใช้ทีมชาติ ไม่มีข่าวร้ายเวลานี้ทุกคนดูเหมือนจะโอเคส่วนชาก้ากำลังฟื้นตัวได้ดีแต่เรารู้ว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บยาว โอกาสที่ชาก้าจะหายเร็วกว่ากำหนด3เดือน ถ้าคุณบอกว่าเขาจะต้องพัก3เดือนตัวเขาคิดว่า2เดือนเขาได้มีโอกาสทำงานเพิ่มเติมเพื่อลดเวลาให้สั้นลงเราต้องการทำให้มันถูกวิธี เพราะเราต้องการให้เขากลับมาอย่างถูกต้อง และมีผู้เล่นบางคนที่ยังเดินทางมาไม่ถึงสโมสรบางคนยังเดินทางอยู่และพวกเขายังไม่ได้รับการทดสอบจากทีมแพทย์และหวังว่าเขาจะพร้อมเขาลงเล่นไป2เกมและยิงประตูได้เหมือนกับนักเตะหลายๆคนของเขาในช่วงเบรกทีมชาติและหวังว่าทุกคนจะมีสภาพร่างกายที่ดีสำหรับวันจันทร์เพื่อทำให้เขาชนะในเกม เอมิล สมิโรต้องเพิ่มเรื่องการทำประตูในเกมการเล่นของเขา ผมคิดว่าความตั้งใจความหิวกระหายและความมุ่งมั่นควรจะเป็นแบบนั้นเขามีศักยภาพที่จะทำได้ ผมมั่นใจว่าเอมิลสามารถพัฒนาเกมการเล่นของเขาได้เขาซ้อมเรื่องการยิงประตูเกือบทุกวันเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆเขาเป็นนักเตะที่มีความกระหายอย่างแท้จริงเขาต้องเชื่อว่าตัวเองดีแค่ไหนคุณต้องสนับสนุนให้เขาลองในสิ่งที่เขาทำได้เขาเป็นคนที่สนุกที่ได้ร่วมงานด้วยและมันยังเป็นจุดเริ่มต้นในช่วงเส้นทางอาชีพของเขาและมันเป็นเรื่องดีที่มีเขาอยู่ในทีม ความเป็นไปได้ที่ลากาเซตจะย้ายออกในเดือนมกราคม เรามีสมาธิกับฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของลากาเซตที่แสดงออกมาเขาแสดงให้เห็นในทุกวันถึงความมุ่งมั่นกับทีมเราต้องการมอบเวลาที่เหมาะสมให้แก่เขาในการแสดงศักยภาพและช่วยทีมในการทำผลงานให้ดีกว่านี้ แผนเกี่ยวกับแจ็ควิลเชียร์ เขาเข้ามาอยู่ในสโมสรและเราพยายามช่วยเขาฟิตสมบูรณ์เขาฝึกซ้อมในบางครั้งกับเราด้วยและกับทีมอะคาเดมี่เขาอยู่รอบๆที่นี่และเป็นเรื่องเยี่ยมที่มีเขาอยู่กับเราและมันจะเป็นแบบนี้ต่อไป มาร์ติเนลลี่กับโอกาสลงเล่นแบบจำกัด เพราะเรามีผู้เล่นหลายคนในตำแหน่งนั้นอันดับแรกเขามีบางเกมที่ได้ลงเล่นเขาได้เป็นตัวจริงในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและเชลซี น่าเสียดายที่เขาได้รับบาดเจ็บเมื่อสัปดาห์ก่อนมันเป็นการเจ็บเล็กน้อยและเราไม่รู้ว่าเขาจะพร้อมสำหรับวันจันทร์หรือไม่ เรามีทางเลือกมากมายเกี่ยวกับกาบี้และเราต้องการหาที่ที่เหมาะสมให้กับเขาในการพัฒนาภายในทีม โอกาสในการปล่อยมาร์ติเนลลี่ออกไปเล่นแบบยืมตัว ผมมีความสุขมากกับเขาผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย แรมเดลกับการท้าชิงมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษจากจอร์แดนพิกฟอร์ด เขาต้องรักษาผลงานให้ได้แบบที่เขาทำได้ต่อไป คิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาสามารถพัฒนาขึ้นมาได้และทุกอย่างมันจะตามมาอย่างธรรมชาติแบบที่มันเกิดขึ้นกับเขาตั้งแต่เริ่มต้นกับการเป็นผู้รักษาประตูด้วยอายุและอาชีพของเขาเขาสมควรได้รับเพราะเขาสามารถรับมือกับทุกก้าวได้เป็นอย่างดี บางครั้งพวกเขาต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากและผิดหวังแต่มันก็เป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาอาชีพของคุณ เทียงรีให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากได้เห็นเกมนัดกับไบรตันเขาไม่มั่นใจกับทิศทางของทีม มันก็เป็นแค่อีกหนึ่งความคิดเห็นและคุณก็ต้องเคารพความคิดเห็นของเขา การเจอกับพาทริค วิเอร่า เขาเป็นตำนานของสโมสรและผมหวังว่าเขาจะรับการต้อนรับอย่างที่เขาสมควรได้รับ แจ็ควิลเชียร์ยอมรับเขารู้สึกดีใจที่ได้กลับมาลงซ้อมในสนามของอาร์เซนอล แต่ก็ยอมรับตามตรงว่าโอกาสจะหวนกลับมาเป็นนักเตะของทีมนั้นไม่มีอยู่เลย มิเกล อาร์เตต้าและสโมสรได้อนุญาตให้นักเตะวัย 29 รายนี้มาร่วมซ้อมเรียกความฟิตกับทีมจนถึงเดือนมกราในขณะที่เขายังเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นต์ โดยทีมล่าสุดของเขาคือบอร์นมัธในลีกแชมเปี้ยนชิพแต่หลังจากที่ไม่สามารถสลัดอาการบาดเจ็บให้หายขาดเขาก็จำเป็นจะต้องเดินจากมาและหาสโมสรใหม่เล่นต่อไป ผมรักมันผมดีใจมากจริงๆที่ได้กลับมาเจอหน้าเก่าหลายๆคน ที่ผมใช้ชีวิตด้วยมาอย่างยาวนาน และยังได้กลับมาซ้อมกับนักเตะดีๆคุณภาพดีๆมีแต่จะเป็นประโยชน์ต่อผมในการก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น ในแง่ของความฟิตผมว่าผมกลับมาแล้วแต่การฝึกซ้อมคนเดียวมันจะทำให้คุณไปได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นยังมีส่วนอื่นๆของการฝึกที่คุณต้องทำจึงจะสามารถไปเล่นเกมจริงๆจังๆได้ ผมจะอยู่ที่นั่นจนถึงเดือนมกราตอนนี้ไม่มีข่าวเกี่ยวกับสโมสรใหม่ แต่ก็หวังว่าจนถึงตอนนั้นผมจะหาที่ลงได้แล้วนะ และเมื่อถูกถามถึงโอกาสที่จะได้กลับมาสวมเสื้อของอาร์เซนอลอีกครั้งคงไม่นะ ผมว่าแค่เสื้อซ้อมของพวกเขาผมก็พอใจแล้วล่ะ โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดออกโรงตอบสื่อแล้วหลังตกเป็นข่าวลือร่วมกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล เพราะทำผลงานได้น่าประทับใจสุดๆทั้งๆที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ผมเข้าใจดีว่าโลกแห่งฟุตบอลมันถูกขับเคลื่อนด้วยข่าวลือส่วนหนึ่ง แต่เอาจริงๆก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมถึงกระโดดข้ามขั้นไปเทียบโยงกับทีมระดับอาร์เซนอลและแมนยูได้ถึงขนาดนี้ แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับโค้ชธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่ข่าวลือก็คือข่าวลือเพราะหากเป็นเรื่องจริงป่านนี้พวกเขาส่งคนมาคุยกับผมถึงหน้าบ้านแล้ว แต่นี่คือเงียบกริบสถานการณ์เหมือนเดิมเป๊ะ สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือผมยังมีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดจนถึงปี 2023 และผมก็มีความสุขมากที่ได้ทำงานที่นี่ สโมสรแห่งนี้มีความหมายต่อชีวิตผมสูงมากเหลือเกินเพราะเราผ่านช่วงเวลาที่ดีและร้ายร่วมกันมาเยอะเกินกว่าจะนับไหว ผู้อำนวยการและฝ่ายบริหารทุกระดับชั้นก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี พวกเราอยู่กันเหมือนครอบครัวและทุกคนก็สนับสนุนผมเต็มที่ทั้งเจ้าของสโมสรนักเตะพนักงานไปจนถึงแฟนๆส่วนทีมที่ตกเป็นข่าวลือร่วมกันด้วยนั้นหากมีอะไรก็มาคุยกับผมได้เลยแต่จะตอบตกลงหรือไม่นั้นอีกเรื่องเพราะเราควรใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันก่อนประเด็นอื่นมันไม่สำคัญอะไรสำหรับผมจริงๆ สโมสรอาร์เซนอลถูกเปิดเผยเตรียมทุ่มเงินซื้อโนอาลังปีกจากคลับบรูกทีมในจูปิแลโปรลีกเบลเยียมในช่วงตลาดหน้าหนาว 2022 มีรายงานว่าแข้งวัย 22 เล่นในตำแหน่งถนัดที่สุดคือปีกซ้ายเป็นเด็กปั้นของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่ปล่อยให้กับบรูกยืมใช้งานเมื่อฤดูกาล 2020-2021 ผลงานภาพรวมคือยิงไป 17 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จาก 38 นัดรวมทุกรายการทำให้ทีมดังเบลเยียมต้องจ่ายเงินซื้อขาดในราคาเบาๆ 5 ล้านปอนด์เมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ส่วนฟอร์มของแข้งดัตช์ก็ร้อนแรงต่อเนื่องทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จาก 13 เกมรวมทุกรายการในจำนวนนั้นคือการเป็น Man of the Match ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เสมอกับแปแชน 1-1 ด้วยผลงานโดดเด่นระดับสโมสรทำให้หลุยส์ฟานเก่าเทรนเนอร์ทีมชาติฮอลแลนด์เรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ลงสนามเกมชนะลัตเวีย 1-0 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกเดือนตุลาคมด้วย หลังไม่ใช่เพิ่งอยู่ในความสนใจของทีมในยุโรป เพราะก่อนหน้านี้ลีดยูไนเต็ดหรือเอซีมิลานก็จับตาอยู่ติดขัดที่สัญญาผูกมัดถึงเดือนมิถุนายน 2025 แถมต้นสังกัดเรียกร้องเงินถึง 33 ล้านปอนด์หลายๆค่ายจึงบอกผ่าน อัลเบิร์ต แซมมี่ โลคองกากองกลางของอาร์เซนอลเปิดปากว่ามีโอกาสฟังคำแนะนำจากเธียร์รี่ อองรีระหว่างแคมป์ทีมชาติเบลเยียม มีอิทธิพลทำให้เขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นยังถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเนื่องจากดาวยิงเฟรนช์แมนคือตำนานสโมสร โลคองกาย้ายจากอันเดอร์เลชมาร่วมทัพเดอะกันเนอร์ด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์แต่ถูกส่งแข่งเพียงแค่ 3 เกมผิดกับครั้งอยู่บรัสเซลที่ฟาดแข้ง 78 นัดทุกรายการ อย่างไรก็ตามแข้งวัย 21 ปีมองบวกว่าค่อยเป็นค่อยไปนั่นเพราะได้คำแนะนำดีๆจากอองรีผู้ช่วยเฮดโค้ชซึ่งมีฐานะเป็นตำนานแห่งถิ่นเอมิเรตสเตเดียม ก่อนผมมาร่วมงานที่นี่ผมไม่เคยคุยกับเขาเลยผมมีโอกาสอยู่ที่นั่นสัก 2 วันได้ จากนั้นก็ออกมาจากแคมป์ร่วมเดินทางไปกับทีม แต่เขาก็ให้คำแนะนำกับผมเกี่ยวกับสโมสรอาร์เซนอลคนที่นี่เป็นแบบไหนสภาพจิตใจส่วนไหนที่จำเป็นจะต้องเสริมเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น ก็ไม่ได้คาดหวังจะรีบยึดตำแหน่งตัวจริงผมพอใจกับการลงเตะ3นัดตอนนี้ก็หวังว่าคงจะถูกใช้งานมากขึ้น สำหรับตำแหน่งที่โลคองก้าโปรดปรานก็คือกองกลาง box to box เพื่อไม่ต้องทับกับโทมัสปาเตที่ยืนเป็นหมายเลข6ผมชอบเล่นในตำแหน่งหมายเลข8ที่สามารถเล่นเกมรุกก็ได้เกมรับก็ได้ มีอิสระมากหน่อยนั่นคือสิ่งที่ชอบขณะเดียวกันกับตำแหน่งเบอร์6ก็ชอบเพราะเล่นยากดี ก็ถูกใจทั้ง2ตำแหน่งแต่สิ่งสำคัญคือขอให้ได้อยู่ในสนาม การบาดเจ็บยาวของกรานิชาก้าน่าจะทำให้โลคองก้าถูกใช้งานมากกว่าแค่4ตัวจริงแรกและ2ตัวสำรองในเกมลีกเมื่อกลับมาสุดสัปดาห์นี้ สโมสรคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ หรือเชลซี พักรบชั่วคราว แสดงความสามัคคี ลงขันจ่ายค่าเช่าเหมาลำเครื่องบิน เพื่อรับกลุ่มนักเตะทีมชาติบราซิลและอุรุกวัย กลับมาสู่แผ่นดินสหราชอาณาจักร โดยหวังว่าอาจสามารถส่งแข่งทันในเกมสุดสัปดาห์ รายงานจากเมลออนไลน์บอกว่าบรรดาค่ายลูกหนังเมืองผู้ดีต่างได้รับผลกระทบจากการปล่อยนักเตะไปเล่นฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 รอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้กันมากน้อยต่างกันไป แม้ทางลีกจะผ่อนปลนมาตรการเรื่องกลับสู่ UK แล้ว สามารถกักตัวในศูนย์ฝึกทีมแค่ 5 วัน แถมอนุญาตให้ลงมาซ้อมหรือลงแข่งได้วันละหน แต่เพราะการฟาดแข้งนัดสุดท้าย ที่เตะในคืนวันพฤหัสในเวลาท้องถิ่น ซึ่งจะเข้าเช้ามืดวันศุกร์ของสหราชอาณาจักรแล้ว ทำให้ขุมกำลังดังกล่าวมีเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ก่อนมีคิวแข่งกับต้นสังกัดในวันเสาร์ สิ่งที่สโมสรอำนวยความสะดวกแก่ผู้เล่นได้ดีที่สุดคือ ส่งเครื่องบินเจ็ตไปรับถึงประเทศบราซิล โดยค่ายที่ลงขันออกเงินได้แก่แมนยู เด็กในสังกัดมีเฟร็ดกับเอดิสันคาวานี่ หงแดงมีอลิซงเบเกอร์กับฟาบินโย เรือใบสีฟ้ามีเอเดสันโมราเอสและกาเบรียลเคซุส สิงห์บลูมีเตียโกซิลวา แอสตันวิลล่ามีดักกัสลุย และลีดยูไนเต็ดมีราฟินยา โดยคณะนี้อาจจะต้องแบ่งเป็น2 flight เพราะจำนวนคนเยอะ แถมการเดินทางแต่ละลำจำกัดคนบนเครื่อง และสวมหน้ากากอนามัยตลอดมาตรการโควิด -19 ส่วนระดับการบินให้สิทธิ์นักเตะที่เล่นเร็วที่สุดวันเสาร์ take off ก่อน นั่นคือ 2 แข้งจากลิเวอร์พูลการันตีอยู่ลำแรก เพราะมีกำหนดฟาดแข้งในเวลา 12:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ลำ2 take off จากเมืองหลวงแห่งรัฐอมาโซเนลัส การันตีว่ามีเตียโกซิลวาค่ายเชลซี เพราะมีคิวเตะวันเสาร์คู่สุดท้ายเวลา 17:30 น.ด้านอีกฟากหนึ่งทอตแนมฮอสเปอร์กับแอสตันวิลล่าก็ร่วมเงินออกเหมาเครื่องบินเจ็ตรับโจวานนี่โลเซลโช คริสเตียโรเมโร เอเมริโนมาร์ติเนสจากทีมชาติอาร์เจนตินา เอเมอร์สันโรยัลจากทีมชาติบราซิล และดาวิสันซานเชสทีมชาติโคลัมเบียกลับสู่สหราชอาณาจักร แต่อาจถึง UK ช้ากว่า เนื่องจากต้องรอให้สมทบครบทุกคน อีกทั้งไก่เดือยทองมีคิวเตะวันอาทิตย์ที่จะออกไปเยือนนิวคาสเซิล